สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ แก้ไขปัญหาเรื่องภาษานะครับ ว่าพิมพ์ภาษาไทยแล้วเนี่ย มันกลายเป็นภาษาต่างดาวนะครับ ไม่รู้ภาษาอะไรนะครับ สาเหตุ มันก็เกิดจาก ตั้งภาษาผิดนะครับ วิธีแก้ก็ คลิกที่ Start ครับ คลิก Control Panel Control Panel ครับ จากนั้นก็คลิก Clock Language and Region ครับ คลิกครับ เสร็จแล้วก็คลิก Region and Language คลิกครับ จากนั้นก็คลิก Administrative ครับ จากนั้นก็คลิก Change System Locate ตรงนี้นะครับ คลิกครับ Change Local System นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เห็นไหมครับ ตั้งภาษาว่า English ไม่ใช่นะครับ ถ้าตั้งภาษานี้มันเวลาพิมพ์ภาษาไทยมันก็จะ เป็นภาษาต่างดาวหรือภาษาเพี้ยนเลยนะครับ ต้องตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ จึงจะใช้ได้นะครับ ภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ครับ คลิก Thailand ตรงนี้นะครับ จากนั้นคลิกโอเคครับ เสร็จแล้วเขาจะให้เรา restart นะครับ ถ้าเรา restart ปุ๊บ มันก็จะกลับมาเป็นภาษาไทยอย่างนี้นะครับ เท่านี้ภาษาไทยก็จะไม่เพี้ยนไม่เป็นภาษาต่างดาวแล้วนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษก็ไม่เพี้ยนด้วยครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้ว restart กลับมาใหม่ก็จะหายนะครับ วันนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับ ติดตามในบทต่อไปนะครับ สวัสดีครับ